สวัสดีครับ อยู่กับช่อง Dream service mdf วันนี้ผมมีสเตอร์เป็นของพวก Honda Nova Dash แล้วก็ Sonic มาให้เพื่อนๆได้ แบ่งปันกันใช้นะครับ ในราคาถูกๆ ราคาไม่แรงนะครับ ใครที่สนใจนะ สามารถโทรมาได้ ศูนย์ เก้า สาม สาม แปด หนึ่ง สี่ แปด เจ็ด ห้า หรือทักมาที่ไลน์ผมก็ได้ เดี๋ยวผมจะทิ้ง ไอ ดี แอดไลน์ผมไว้ให้นะครับ ถ้าใครอยากรวดเร็วก็โทรมานะครับ สายตรงคุยเร็วคุยง่ายนะครับอ่ะมาเริ่มกันที่เบอร์แรกนะครับ มีเบอร์สามสิบห้า เป็นสี่สองแปดนะครับ สี่สองแปด สามสิบห้าฟัน แล้วก็มีสามสิบสี่ฟันนะครับสองเบอร์นะ มีสามสิบห้าแล้วก็สามสิบสี่ฟันสองเบอร์ เป็นเบอร์สี่สองแปดตาพระอาทิตย์ สเตอร์ของ Honda นะครับ Nova Sonic แล้วก็ Dash นะใครที่อยากได้ สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ในราคาถูกๆนะครับ ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่ง ถ้าใครเอานะครับ ถ้าใครเอาสอง สองชิ้นขึ้นไปนะครับ ผมลดให้เลยนะ หนึ่งร้อยสี่สิบบาทรวมส่งนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบบาทรวมส่ง หรือถ้าใครอยากเหมาไปนะครับ เอา สามสี่ อันนะครับ ผมลดให้ได้นะครับหนึ่งร้อยสามสิบบวกนะอ่าหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะครับ ตัวละหนึ่งร้อยสามสิบบาท รวมค่าจัดส่งนะ มาโทรมาคุยกันได้ครับเพื่อนๆนะครับ คือสเตอร์พวกนี้ มัน ผมเอามานะครับ ผมเอามาสต็อกไว้นะครับ ที่ร้านพอดีแถวนี้รถมันหมดแล้ว มันไม่มีนะครับ ก็เลย อยากแบ่งให้เพื่อนๆในพื้นที่หรือร้านใครนะครับ ที่ มีรถพวกนี้อยู่ โลดแล่นอยู่ในท้องถนนนะครับ Honda Nova นะครับ Sonic นะครับ Dash นะ รุ่นนี้ใครอยากได้สนใจนะครับ โทรมาได้นะ ราคาถูกๆ แบ่งปันกันใช้นะครับ ถ้าใคร เป็นช่างอยู่แล้วนะครับ มีราคาช่างให้แน่นอนนะ ถูกแน่นอนจริงๆ คือมันไม่ได้กำไรอะไรหรอกนะ แต่อยากล้างสต็อกออกเฉยๆ ย้ำอีกทีนะครับ สเตอร์เบอร์สามสิบห้า แล้วก็สามสิบสี่นะ มีมีสองเบอร์นะ มีสองเบอร์สี่สองแปด สามสิบห้า แล้วก็สามสิบสี่ฟัน ตาพระอาทิตย์นะครับ ฝากไว้ด้วย สวัสดีครับ